อยานีครับปต่เน้นรับ

อาหารปลาครับวันนี้ชอบไหมครับเอฟซีทุกคนชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร์แล้วกดระดิ่งเนียนะครับบมอข้างริบานนะครับเสียใจชาตโหมอวับนบักน้ำเสีย

เอาให้ปลาดิยนเดีวปลาแล้ว<น>ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับไปเที่ยวไม่ได้อยู่ข้างร้านนี่แหละให้อาหารปลาอยู่นี่แหละร้านก็เนี่ยครับลำสุตํำน้ำบัดลมครับยนร้านเนี้ยห้าสะพันเกียวเนี่ยครับ สวัสดีครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร์ล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับบบ๊าายยไปดิ่งสวัสดีบายแช็แช็บาบายบายเร็วบายบายเร็วยังไม่หมดบายบายบายเลยจุ๊บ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 บายบายแช็แช็พสองมือเออ ดีครับ